รู้ไหมคะ ที่ชุมพรนี้ นอกจากทะเลจะสวย น้ำจะใสแล้ว เขายังมีจุดดำน้ำที่โคตรชิลเลยแก ที่นี่มีชื่อว่า เกาะร้านเป็ดร้านไก่ค่ะ นอกจากเราจะได้ดำน้ำชมปะการังสวยๆแค่นั้นยังไม่พอนะคะ มาต่อกันที่ธนาคารปูเกาะเตียบ มานั่งกินปูห้อยขากันแบบจุใจ ท่ามกลางทะเล ลมเย็นๆวิวสวยๆแบบนี้ ฟินจริงๆเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเที่ยวกันกับเราเลยค่ะ วันนี้พวกเราออกเดินทางกันแต่เช้าเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่บ้านสีขาวคาเฟ่ในสวนหลังนี้เลย แล้วมุ่งตรงสู่อำเภอประทิว จังหวัดชุมพร ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ 6 ชั่วโมงค่ะ ก็มาถึงที่พักของพวกเราในคืนนี้แล้ว เรามาพักกันที่ Room Number 9 เป็นบ้านกลางสวน บรรยากาศนี่ดีเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญอยู่ใกล้จุดขึ้นเรือที่เราจะไปดำน้ำกันในวันพรุ่งนี้มากๆเลยค่ะ เช้าแล้วค่ะทุกคน มีนัดกัน 9 โมงเช้า ที่จุดรวมพลของโจ๊กเกาะเวียงนำเที่ยวค่ะ จากที่พักใช้เวลาแค่ 5 นาทีก็ถึงแล้วนะคะ
ทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดชุมพร เราจะไปดำน้ำกันที่เกาะร้านเป็ดร้านไก่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเกาะร้านเป็ดร้านไก่จะมีปะการังที่สวยแค่ไหนนะคะ ไปเลยค่ะ พอดี เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังขึ้นรถนะคะ เพื่อที่จะไปลงเรือนะคะทะเลก็อยู่ใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวสักพักก็จะถึงแล้วค่ะ เราเคยมา2 ครั้งแล้วนะคะ ครั้งนี้ครั้งที่2ครั้งแรกมาแล้วเจอพายุนะคะ ไม่ได้ดำนะคะ มาแค่กินปูนะคะ ครั้งนี้เราจะได้ดำน้ำแน่นอนนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ท่าเรือแล้วนะคะ เดี๋ยวสักพักรอกรุ๊ปให้ครบก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะลงเรือไปดำน้ำกัน
วันนี้พวกพี่ๆทีมโจ๊กเกาะเวียง จะพาพวกเราออกเรือไปดำน้ำกันค่ะ
ไม่เจอเหรอคะ ขอให้เจอขอให้เจอ ตอนนี้เราก็ลงเรือแล้วนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เห็นพี่เขาบอกว่าถ้าเราโชคดีเราก็จะเจอหลามวาฬนะคะ ขอให้เจอนะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ ไม่เจอพายุ ครั้งที่แล้วเจอพายุอดเลยนะคะ อันนี้เราได้ดำน้ำแน่นอน มีเพื่อนร่วมทริปเยอะเลย
โจ๊กเกาะเวียงยินดีต้อนรับนะฮะที่เราอยู่นี่คือหมู่1ตำบลประคองอำเภอประทิวจังหวัดชุมพรนะฮะ ทุ่งมหานี่เป็นอ่าวน้ำตื้นเห็นไหมฮะตรงนี้เป็นสันทราย เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยเรือเราจะเข้าไม่ได้ละเรือเราต้องจอดข้างนอกเป็นแนวสันทรายแล้วก็จากชายหาดตรงนู้นสามารถเดินไปขึ้นที่วัดตรงนี้ได้เลยช่วงเดือนหน้า น้ำจะลึกไม่เกินประมาณหัวหน้าอก ที่เราอยู่เนี่ยมีทั้งหมด9เกาะเกาะข้างหน้าสุดเกาะเวียงเกาะขี้นกร้านเป็ดร้านไก่เกาะยอเกาะพระเกาะติกองเกาะเตียบ แต่เราใช้บริการแค่3เกาะคือเกาะ ร้านเป็ดร้านไก่ดำน้ำแล้วก็เราไปทานอาหารเที่ยงกินปูห้อยขาที่เกาะยอ เราจะเดินทางไกลสุดคือเกาะแรกจากฝั่งไปเกาะประมาณ15กิโลใช้เวลาประมาณ40นาทีแล้วเราเดินทางจากร้านไก่มาร้านเป็ด เนี่ยตรงนี้เป็นสันทรายข้างล่างและที่เรือกระแทกเมื่อกี้ จาก โอ้ น้ำมันตื้น จากร้านเป็ดเข้าสู่เกาะยอก็25นาทีแล้วเราจะ ทานอาหารเที่ยงที่เกาะยอนี่มีห้องน้ำสามารถอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ทานข้าวแล้วก็ขึ้นไปถ่ายรูปบน รอบเกาะยอได้ เราจะเดินทางกลับประมาณบ่าย 2ถึง 3 โมงครึ่งนะฮะขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับผม
อันนี้ร้านเป็ดหรือร้านไก่ครับ
อันนี้ร้านเป็ดอันนู้นร้านไก่ถ้านี้ภาษาชาวประมงของพี่ออสเขาเรียกให้สั้นๆเล้าไหนแล้วพี่ออสอยู่ในประทิวอ่ะเล้าใต้คือเป็ดเล้าเหนือคือร้านไก่ เขาก็เรียกเพื่อให้จำได้ว่าแนวเนี้ยร้านเป็ดเจอกับเกาะลังตรงนี้วางอวนได้เป็นร่องน้ำถ้าเกิดผิดจากตรงนี้เป็นดอนก็เป็นติดกั้งอวนก็พังติดกุ้งเขาเรียกเพื่อให้จำได้ ร้านเป็ดเนี่ยยังไม่ค่อยมีนกนางนวลเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นร้านไก่จะมีเยอะที่เราเห็นนะฮะที่กำลังบินโฉบๆเนี่ย ตัวแม่เขาจะไม่ออกจากรังเลยนะเพราะว่าพื้นที่ทำรังเขาน้อยถ้าเกิดตัวแม่ออกไปเนี่ยตัวอื่นก็จะมาเตะไข่เขาเพราะฉะนั้นตัวแม่จะเฝ้ารังตลอดทั้ง4 เดือนเลยจะมีโฉบไปบ้างเล็กน้อยแต่ตัวที่เป็นตัวหาอาหารคือตัวพ่อเขา
ก็เรามาถึงแล้วนะคะ อันนี้คือเกาะร้านเป็ดนะคะ ส่วนเกาะร้านไก่จะห่างจากนี่ประมาณ10 นาที ตอนนี้ก็ฟัง พี่ วิทยากรนะคะเขาอธิบายวิธีการใช้ snorkel นะคะ ว่าต้องใช้ยังไง เดี๋ยวจะลองดำน้ำดูนะคะ ว่าจะดำได้หรือเปล่า เพราะดำไม่ค่อยเก่งนะคะ แล้วก็อยากรู้ว่าปะการังข้างล่างจะสวยแค่ไหนค่ะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่เกาะอีกเกาะหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเราไปอีกชุดหนึ่งนะฮะพี่ประกาศพี่ม้าพี่หยองประจำชุดเลยจ้ะเดี๋ยวเรือเข้ามาเดี๋ยวเราขึ้นเรือไปอีกเกาะหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือนะ ถ้ำส่องถ้ำส่อง อันนี้ก็เป็นถ้ำส่อง ตรงนี้จะเป็นปะการังที่เขาบอกว่ามันจะสวยกว่าตรงเกาะร้านเป็ดนะคะ เพราะว่า น้ำมันจะตื้นกว่าแล้วแสงมันจะลงมาเยอะนะคะ ตอนนี้ปะการังจะสวยมาก เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าปะการังจะสวยแค่ไหน
ได้ดำน้ำกันไป2เกาะแล้วนะคะ เล่นเอาหมดแรงเลยค่ะ ตอนนี้ท้องก็เริ่มหิวแล้ว พวกพี่ๆเขาก็เลยพาพวกเราร่องเรือมากินมื้อเที่ยงกันที่เกาะกลางทะเลค่ะ จะบอกว่าที่นี่บรรยากาศนี่ดีมากๆเลยนะคะ ที่นี่มีชื่อว่าธนาคารปูเกาะเตียบค่ะ ของกินนี่บอกเลยว่าเพียบ ไปกินกันเลย และเราขอปิดทริปนี้โดยภาพบรรยากาศสวยๆของที่นี่ แล้วเจอกันต่อในทริปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ